สวัสดีค่ะ เก็บภาพมาฝาก บ่อนี้เป็นแมลงกัก แล้วก็เริ่มติดปีกนะคะแต่ยังไม่ส่งเสียงร้อง วันนี้เสริมในเรื่องของต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยเป็นสิ่งที่แมลงจะชอบมาก ซึ่งใบกักเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะดุก็ไม่เชิงนะ มันเหมือนฟันเขาจะขมแล้วเขาชอบหาอะไรแท้อะค่ะนะอันนี้ก็จะชอบใส่ต้นกล้วยนะบางครั้งก็ไม่ได้ใส่นะ ขึ้นอยู่กับว่ามีหรือไม่มีด้วยนะก็จะมาลุมแทะกันแบบนี้ค่ะ ใส่ต้นกล้วยจะช่วยในเรื่องของหนึ่งแหละ ลดการกัดกันเองนะเขาก็จะมาแทะต้นกล้วยแทนแทะเพื่อน แล้วก็ในเรื่องของท้องอืดค่ะ กินอาหาร กินหัวอาหารอย่างเงี้ย เยอะไป เราก็เพิ่มไฟเบอร์เข้าไป นี่ดูแทะแบบมีความสุขระวังในเรื่องพืชผักที่มีสารพิษปนเปื้อนด้วยนะคะ แมลงเราอาจตายได้นะ ท่านไหนที่อยากจะเสริมผักให้เสริมในช่วงของ ยี่สิบ บวกวันขึ้นไปแล้ว หรือในช่วงวัยกักก็ได้ค่ะ อันนี้จะชอบเสริมในช่วงวัยกักนะ เนื่องจากวัยเนี้ยเขากินเยอะแล้วเขาจะดุ แล้วก็เราก็เพิ่มที่อยู่ให้เขาโดยการที่ใช้ต้นกล้วยนี่แหละค่ะ เป็นที่เขาเกาะ เกาะแล้วก็กินไปด้วย มันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะ ก็เลยชอบในการให้ต้นกล้วย พืชผักอย่างอื่น ให้แป๊บๆหมดค่ะ ต้นกล้วยนี่ให้ได้นาน สำหรับท่านไหนที่ไม่มีต้นกล้วยไปปลูกได้ ปลูกง่ายค่ะ ขึ้นง่ายด้วย ไม่ต้องดูแลอะไรมาก เป็นการลดต้นทุนอีกแบบหนึ่งนะคะ